ขอท่านจงได้บันทึกจารึกความทรงจำในแรงอธิษฐานแห่งท่านทั้งหลาย ผู้ทำคุณงามความดีต่อแผ่นดินมามากมาย ให้ร่วมเกื้อกูลและมาสถิตบุญญาฤทธิ์แห่งเทวานุภาพ แห่งวัตถุมงคลที่จะสร้างในชุดนี้ให้เกิด ความเป็นสิริมงคลด้วยอำนาจพุทธาเทวานุภาพคุ้มครองรักษาคนดีคนดีจงได้คุ้มครองจงได้มีโอกาสได้วัตถุมงคลชุดนี้ไว้คุ้มครองรักษาตนและเกื้อกูลอำนวยอวยผลให้กิจการงานสถิตอย่างดำรงฐาน และจงได้ประสิทธิ์ให้วัตถุมงคลรุ่นนี้ โดยเฉพาะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อันศักดิ์สิทธิ์
ท่านนะคะมาถ่ายรูปร่วมกันทางด้านหน้าพิธีด้วยนะคะ
เพราะว่าโลหะที่พระเดชพระคุณพระเทพนรุกรมได้รวบรวม มวลสารและศักดิ์สิทธิ์ผมอยากจะร่วมบุญด้วยท่านให้ผมรักษาไว้ แผ่นโลหะนี้ท่านพระเดชพระคุณพระเทพนรุกรมเนี่ยเคยให้อาจารย์ถนอมด้วยกัน เพราะฉะนั้นแผ่นนี้เกิดจากโลหะที่เจ้าคุณธงชัยเก็บไว้ทั้งชีวิต แล้วก็เกิดจากโลหะของวัดเพชรบุรีที่เรียกว่าชนวนของสมเด็จปรีเพราะฉะนั้นเนี่ย หลอมรวมกันโดยในช่างสมรรัตนธรรมในช่างที่หลอมหล่อสร้างธุรกิจชินบัญชรพุทธิวราไล่และเอาชนวนเก่าๆก้นเบ้าให้ผมอีกจำนวนมากมายดังนั้นเนี่ยผมจะมอบให้คณะกรรมการมอบให้พี่พลเอกวิทย์และอยากให้ทุกท่านเนี่ยโดยเฉพาะนำโดยพลเอกวิทย์เนี่ยเขียนชื่อนามสกุลเนี่ยก็อยากให้อธิษฐานสิ่งนี้เป็นสิ่งที่หาได้ยากแล้วผมหวงพระเดชพระคุณพระเทพนายโพให้ผมเก็บไว้ประมาณเก้าแผ่นนะครับ อยากให้ท่านทั้งหลายเนี่ยเดี๋ยวผมมอบให้เลยที่เลยนะครับ
เอาถ่ายรูปหน่อยดิเฮ้ยถ่ายรูปหน่อย
วิชาบวงสรวงตามตำรับเจ้าคุณสมเด็จพระพนรักษ์วัดป่าแก้วมีมาตั้งแต่สมัย สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเรียกว่าเป็นการบวงสรวงโดยบัณฑิตพระบดีโขนแบบที่ในสงครามจะใช้พระนำ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายก็ขอให้ตั้งใจอธิษฐานจิตในขณะที่ผมได้ประกอบพิธีนะครับ เริ่มต้นขอท่านทั้งหลายได้ตั้งใจผมกล่าวคำว่าข้าพุทธเจ้าให้ท่านทั้งหลายบอกชื่อนามสกุลของท่านนะครับ สาธุสาธุสาธุอุกาสะข้าพุทธเจ้า เป็นการเทศขอน้อมกราบสักการะบูชาด้วยจิตอันบริสุทธิ์ขอน้อมถวายทวยเทพผู้คุ้มครองของข้าพเจ้าทุกๆท่านทุกๆพระองค์อุปัชฌาย์ครูบาและอาจารย์ครูเจ้าของวิชาการทั้งหลายอันมีกอไก่เป็นที่ตั้งฮอนคู่เป็นที่สุดสมเด็จพระพันรัตน์วัดป่าแก้วสมเด็จพระสังฆราชอยู่ยาโนไทยสมเด็จพระสังฆราชแพรหลวงปู่เรื่องวัดประดู่โรงธรรมเทพเทวาทั้งหลายเทพเทวาในชั้นจาตุมหาราชิกาชั้นดาวดึงส์ชั้นยามาชั้นดุสิตชั้นนิมมานรตีชั้นปรนิมสมิสวัตตีสิบหกรูปภพอรูปภพทั้งสี่ตลอดจน